สวัสดีค่ะแมมแมมโบค่ะวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะตัวที่ติ้งออกมาตัวฮิตตัวฮอตมากๆเลยนะคะตัวนี้ซึ่งแหม่มกำลังจะทานอยู่นะจ๊ะก็จะมาคุยกันถึงเรื่องว่าสรรพคุณคืออะไรนะคะถ้าใครเคยนะคะใครเคยติดตามนะคะคลิปของครูสิตานะคะครูสิตานะคะที่มาพูดถึงนะคะว่าครูสิตาเองนะคะทานนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะหรือทาน ตัวนี้แล้วนะคะกับน้องชายของครูสิตาเองน้องชายครูสิตานี่เป็นคนที่ดื่มจัดมากเลยนะเขาดื่มเหล้าเยอะมากแล้วทีนี้ก็ใช้ตัวนี้นะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้แหละนะตัวที่แหม่มพูดถึงก็คือตัว Metox นะคะตัวนี้นะจ๊ะขออภัยถ้าเกิดมันกลับหัวกลับหางนะคะ Metox ตัวนี้นะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยคือครูสิตานะคะแล้วก็น้องชายของครูสิตาครูสิตาคือใครครูสิตาก็คือเจ้าของผลิตภัณฑ์นี่แหละค่ะก็คือเจ้าของนะคะเป็น CEO นะคะร่วมกับคุณเพอนะคะของบริษัท TSW นะคะหรือ TSW ซึ่ง <laughs> นะคะซึ่งแหม่มก็ทำอยู่นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะผลิตภัณฑ์บอกได้เลยว่าผลิตภัณฑ์หรือสินค้านะคะของในบริษัท TSW นะคะรับรองว่าใช้และเจ๋งและใช้และปังทุกตัวนะคะแน่นอนเลยนะคะเพราะอะไรคะเพราะแหม่มเองก็เป็นคนที่ใช้เองเหมือนกันนะคะตัวนี้เองนะคะที่อยากจะแนะนำกลับไปแล้วก็คือครูสิตาและน้องชายใช่ไหมคะก็ใช้ตัวนี้แหละค่ะดื่มใช้ตัวนี้นะคะดื่มตัวนี้แหละนะดื่มตัวนี้เป็นประจำเลยนะคะตัวนี้นะคะมันช่วยอะไรคะมันช่วยทั้ง5ระบบเลยนะคะของร่างกายนะคะตัวนี้นะคะช่วยใน5ระบบของร่างกายเลยคือทั้งลำไส้ตับไตหัวใจนะคะและหลอดเลือดนะคะช่วยดูแลตรงนั้นเลยนะคะมันดูแลยังไงนะคะเดี๋ยวจะบอกให้นะคะดูแลยังไงนะคะกลับไปถึงก็คือไอ้เรื่องบำรุงหลอดเลือดนี่แหละนะที่ว่าดูแลพวกนี้นะคะตรงที่ก็กลับมากับที่ว่าเรื่องว่าของน้องชายครูสิตาใช่ไหมคะแล้วครูสิตานะคะที่ไปเกาหลีเนาะแล้วเขาก็ไปตรวจเลือดตรวจร่างกายกันนี่แหละนะคะตรวจเนี่ยปุ๊บเนี่ยนะคะ น้องชายของครูสิตาและครูสิตาเองนะคะตรวจกลับมาปุ๊บโอ้โหระบบหลอดเลือดอะไรเนี่ย เหมือนแบบว่าเหมือนเด็กเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมคะก็คือว่าการใช้และการดื่มตัวนี้มันก็ช่วยนะคะช่วยให้หลอดเลือดของเรานะคะมีความแข็งแรงซึ่งก็เหมือนกับเป็นเด็กเหมือนย้อนวัยให้เราอะนะคะดูแลตัวนี้นะคะ นะคะตัวนี้นะคะเอามานะคะมันมีดีกว่าคำนะคะ Metox ตัวนี้นะคะมันมีจริงๆคนอื่นอาจจะคิดว่ามันเป็นดีท็อกซ์คือเป็นดีท็อกซ์ด้วยแต่มันดีกว่าดีท็อกซ์ทั่วไปยังไงคะคุณไม่ต้องว่าอะไรเลยนะคะแค่สารสกัดนะคะในตัวนี้ถ้าคุณดูดีท็อกซ์ทั่วไปนะคะถ้าเป็นอะไรที่เป็นดีท็อกซ์ทั่วไปนะ น้ำยาไม่ใช่ค่ะผลิตภัณฑ์ที่เป็นดีท็อกซ์ขออภัยนะคะผลิตภัณฑ์ที่เป็นดีท็อกซ์ทั่วไปนะคุณเข้าไปดูเลยว่าส่วนประกอบในตัวนั้นนะคะในตัวของดีท็อกซ์ทั่วไปเนี่ยมีอยู่ประมาณ 7-8 อย่างอะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะคือแล้วก็อีกอย่างก็คือส่วนใหญ่ก็คือที่ในดีท็อกซ์ของคนอื่นหรือหลายๆยี่ห้อเนี่ยคือจะผสมเหมือนกับเป็นเขาเรียก laxative เหมือนยาถ่ายเนาะเป็นยาระบายอ่อนๆนะคะแต่ตัวนี้นะคะเราไม่ได้มีเลยนะคะไม่มีการผสมยาถ่ายไม่มีการเร่งนะคะเพราะอะไรรู้เปล่าคะเพราะว่ามันมีสรรพคุณและคุณภาพจริงค่ะทำงานได้จริงส่วนคนส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์หลายๆตัวนะคะหรือสินค้าบางที่ของคนอื่นที่เป็นดีท็อกซ์ตัวอื่นทำไมบางครั้งต้องใส่ laxative หรือต้องใส่น้ำต้องใส่เหมือนกับยาระบายเนาะเพื่ออะไรครับเพื่อให้รู้สึกว่าเฮ้ย มันมีความเปลี่ยนแปลงหรือมันแบบว่าไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ตัวนี้นะคะเราทำโดยใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นธรรมชาติทุกอย่างเลยนะคะ นะคะตัวนี้นะไม่ต้องพูดอะไรเลยขนาดของสารสกัดนะคะแล้วส่วนผสมที่มีอยู่ในตัว Metox เนี่ยมีนะคะถึง50กว่าอย่างด้วยกันนะคะมีของที่มีประโยชน์นะคะมากมายในตัวนี้เลยถ้าคุณหันไปหลังกล่องนะเนี่ยเพียบเลยนะคะคุณสามารถอ่านได้ดูได้นะคะตัวนี้นะคะแต่ตัวนี้ขออภัยนิดนึงนะคะตรงนี้เราอาจจะแก้ตรงนิดนึงคือให้ทานหลังอาหารเนี่ยค่ะตัวนี้เนี่ยขอบอกไว้ก่อนว่าจริงๆทานนะคะทานก่อนอาหารเนาะขออนุญาตนะคะขอแก้ตัวนี้นิดนึงนะคะแต่เดี๋ยวยังไงบริษัทจะแก้ตรงนั้นนะคะเพื่อผลดีแน่นอนอยู่แล้วนะคะทานตอนที่เรา ก่อนทานอาหารนะคะหรือท้องว่างนี่จะดีที่สุดด้วยนะคะโอเคค่ะกลับมานะตรงนี้นะคะนอกจากส่วนผสมตรงนี้แล้วส่วนผสมเด่นๆเลยนะถามว่าเหมาะกับใครจริงๆเหมาะกับทุกคนเลยนะ เหมาะกับทุกคนเลยนะคะเหมาะกับทุกคนนะที่ว่าถ้าก่อนจะแนะนำตัวนี้เลยก่อนที่คุณนะคะจะทานยาทานวิตามินหรือทานอะไรเนี่ย นะคะก่อนที่จะไปทานอาหารเสริมตัวอื่นแนะนำให้ทานตัวนี้ก่อนดีที่สุดด้วยนะคะคือลองใช้ตัวนี้ก่อนเพราะว่าอะไรคะเพราะตัวนี้มันเป็นเหมือนกับว่าเราแบบว่าเหมือนไปดีท็อกร่างกายเราอย่างเงี้ยเอาอะไรที่มันไม่ดีเอาการคือช่วยในการที่ว่าไปช่วยให้ร่างกายเราดูดซึมนะคะแล้วก็ คือรับสารอาหารอะไรที่มันดีๆอ่ะจากถ้าคุณจะไปเริ่มทานเขาเรียกอะไรผลิตภัณฑ์เสริมคุณภาพวิตามินอะไรเนี้ยถ้าทานตัวนี้ก่อนนะถ้าทานตัวนี้เข้าไปก่อนเนี่ยอย่างน้อยนะคะคุณก็ทำไงคะคือจัดการร่างกายคุณคล้ายๆว่าทำให้ลำไส้มันสะอาดนู่นนี่มันคือแบบเอาสิ่งของเสียออกไปก่อนอ่ะก่อนที่เราจะเอาสิ่งดีๆเข้ามาในร่างกายถูกป่ะคะประมาณนั้นนะคะตัวนี้นะคะถามว่า แล้วอีกอย่างตัวนี้ก็ดีมากดีมากๆเลยนะสำหรับใครอีกอย่างก็แบบคนที่ชอบเป็นภูมิแพ้นะคนที่เป็นภูมิแพ้หรือคนที่ทานยาแก้อักเสบบ่อยๆนะคะคนที่ต้องทานยาแก้อักเสบบ่อยๆหรือทานอาหารที่แบบว่า ไม่ค่อยได้มีเวลานะคะที่จะต้องไปเลือกทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบแนะนำมากๆเลยนะคะเพราะอะไรคะเพราะว่า ในตัวนี้นะคะมันมีสารนะคะมันมี อาหาร มีทั้งไฟเบอร์นะละลายและแบบไม่ละลายน้ำเนาะถ้าตัวนี้ก็เลยที่ว่าทำไมถึงไม่ต้องใช้เขาเรียกอะไรอะยาถ่ายอะlaxative นะคะหรือตัวที่แบบว่าเป็นยาระบายนะคะเพราะว่ามันมีไฟเบอร์อยู่แล้วมันทำให้การที่ว่าชำระล้างลำไส้นะคะขับถ่ายด้วยแบบว่าเหมือนไฟเบอร์เข้าไปทำอะไรมันก็เหมือนกับเป็นฝอยแบบว่าเป็นฟองน้ำขัดขัดขัดหม้ออะไรเงี้ย นะคะมันก็จะช่วยนะคะกระจัดนะคะและนำของเสียจากลำไส้เรานี่แหละออกทิ้งออกมานะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับเนี่ยสำหรับใครนะคะตัว Metox ถ้ามันดีมากๆเลยนะคะคุณสังเกตได้เลยว่า ถ้าลำไส้ของคนเรามันไม่ดีอะถ้าลำไส้ของคนเรามันไม่ดีนะหรือภายในมันไม่ค่อยดีคุณสังเกตได้จากอะไรรู้ป่ะจากกลิ่นนะไม่ว่าจะเป็นกลิ่นปากกลิ่นตัวกลิ่นรักแร้ นะคะกลิ่นต่างๆหรือกระทั่งถ้าเป็นของผู้หญิงนะคะ กระทั่งจะมีตกขาวมีอะไรด้วยอย่างเงี้ยถ้าตัวลำไส้มันไม่ได้สะอาดเนาะมันเหมือนกับว่าร่างกายเราทำงานค่อนข้างหนักนะคะเพราะว่าอะไรเขาเพราะลำไส้เนี่ยเป็นส่วนนะคะที่ นำนะคะสารดีๆนะสารอาหารต่างๆเข้าไปเลี้ยงร่างกายถ้าลำไส้ของเรามันไม่ดีอะนะคะไม่ว่าเราจะไปทำอะไรเราทานอะไรเข้าไปนะคะมันเหมือนกับว่ามันก็ลดประสิทธิภาพเนาะลดการทำงานที่ดีๆของลำไส้เรานั่นเองนะคะตัวนี้นะคะที่มีตัวเด่นๆเลยเนี่ยนอกจากจะช่วยนะคะเรื่อง เขาเรียกอะไรมีพรีไบโอติกอะเนาะพรีไบโอติกเนี่ยมันจะเป็นอาหารนะคะของโปรไบโอติกนะคะโปรไบโอติกคืออะไรในลำไส้ของคนเราใช่ไหมคะมันจะมีแบคทีเรียนะคะมี เขา <coughs> เรียกอะไรจุลินทรีย์ที่มันอยู่ในลำไส้อะเป็นแบบเยอะแยะมากมายตัวนั้นนะคะบางทีเขาบอกแบคทีเรียมีทั้งดีและไม่ดีนะคะตัวนี้หมายถึงว่าโปรไบโอติกคือแบคทีเรียที่ดีนะคะเป็นแบคทีเรียที่ช่วยนะคะช่วยในการย่อยนะคะในการย่อยอาหารนะคะแล้วก็ ช่วยเสริมพอเราเสริมถ้าเรามีตัวโปรไบโอติกเยอะๆเนี่ยมันจะช่วยให้เรานะคะมีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในตัวนี้จะมีอาหารของแบคทีเรียที่เป็นแบคทีเรียตัวดีๆของเรานั่นเองนะคะซึ่งมีอาหารตัวนี้มันก็จะเข้าไปมันก็จะไปช่วยเป็นอาหารแล้วมันก็ทำให้ไอ้แบคทีเรียที่มันดีๆมีอายุที่มันยืนยาวขึ้นอะไรที่มันไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะนะคะไปกำจัดสิ่งที่มันไม่ดีได้ใช่ไหมคะเพราะว่าแบคทีเรียดีๆมันมีเยอะกว่าเนาะแข็งแรงกว่าว่างั้นเถอะนะคะแบคทีเรีย นอกจากตัวนี้นะคะเนี่ยก็ นอกจากตัวนี้นะคะนอกจากไอตัวโอ้ยส่วนประกอบแบบเยอะมากเลยอะในนี้มีประมาณคุณต้องลองเอาไปอ่านนะมีตั้ง50กว่าชนิดนะจ๊ะนอกจากนี้ตัวเด่นๆอีกตัวก็คือ อะไรนะ L-arginine นะคะคือตัวเนี้ย L-arginine จะเป็นอะไรเป็นตัวที่ช่วยนะคะช่วยเรื่องอะไรช่วยสร้างนะคะสร้าง growth hormone หรือเป็น growth hormone เนี่ยมันจะเป็นฮอร์โมนที่ถ้าตอนเราอายุน้อยๆเนี่ย มันเราจะผลิตเยอะมากนะคะ growth hormone มันจะเป็นฮอร์โมนที่แบบว่าที่จะช่วยให้แบบ จะว่าและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนี่แหละเนาะไอ้ growth hormone เนี่ยก็จะช่วยเรื่องแบบสมมติเราเป็นผิวเป็นแผลเป็นอะไรเงี้ยถ้าเรามี growth hormone ที่แข็งแรงที่มันมีจำนวนที่ดีนะคะคือเราเป็นแผลเป็นอะไรเนี่ยร่างแผลมันก็จะหายง่ายใช่ไหมเหมือนเราถ้าตอนเป็นเด็กๆเนี่ยเราไม่ค่อยมีริ้วรอยมีอะไรเพราะว่าร่างกายตอนเราที่เราอายุน้อยเนี่ยเราผลิต growth hormone ได้ค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่า growth hormone ก็จะลดไปนะคะน้อยไปตามอายุของเราด้วยนะคะสำหรับใครอย่างที่บอกว่าก็ช่วยเรื่องนี้นะคะถ้ามี growth hormone เยอะหน่อยก็ช่วยเรื่องริ้วรอยเรื่องแผลเป็นเรื่องอะไรด้วยนะคะการเป็นแผลที่หายไวด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างที่สุดแล้วก็คือถ้ามี growth hormone ที่ดีค่ะทำให้หลอดเลือดนะคะมีความยืดหยุ่นนะคะหลอดเลือดของเรามีความยืดหยุ่นไม่เปราะไม่แตกง่ายนะคะไม่เปราะไม่แตกง่ายช่วยได้มากๆเลยในนี้อีกตัวหนึ่งที่แบบ เลิศๆเลยก็คือมีโสมนะคะมีโสมที่ก็รู้อยู่แล้วก็คือดูแลบำรุงหัวใจนะบำรุงหัวใจบำรุงตับบำรุงทุกอย่างข้างในร่างกายนะคะโดยเฉพาะถ้าใครนะคะที่แบบสะบัดร้อนสะบัดหนาวขี้หนาวอะไรอย่างเงี้ยนะในตัวนี้นะคะถ้าดื่มไปเป็นประจำหรือทำมันก็จะมีส่วนช่วยได้นะคะมันก็ทุกอย่างนะคะเราก็ เป็นปริมาณที่พอสมควรและเป็นปริมาณที่เราได้รับประจำนะคะสารอาหารต่างๆนะคะมันถึงจะช่วยให้ร่างกายเรานะคะ เขาเรียกอะไรอะเข้าไปเสริมในร่างกายเรานะคะสำหรับนอกจากโสมแล้วนะคะมีอีกอันนึงเลยนะไอตัวที่บำรุงหัวใจอีกอันนึงเลยค่ะก็คือโคเอนไซม์ Q10 นะคะตัวนี้นะสำหรับอะไรแล้วคะสำหรับบำรุงนะคะบำรุงดูแลหัวใจเราโดยเฉพาะเลยนะคะหัวใจเราเนี่ยทำงานทั้งวันทั้งคืนเลยนะทำงาน 24 ชั่วโมงทำงานทุกวินาทีทำงานแบบไม่มีวันหยุดไม่เหมือนกับส่วนอื่นของร่างกายนะคะเวลาเราพักหลับพักผ่อนบางครั้งเนี่ยส่วนอื่นๆในร่างกายได้พักนะแต่หัวใจเราไม่ได้พักเลยนะคะตัวนี้ก็จะช่วยดูแลหัวใจด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะคุณก็ไปดูข้างในเลยนะคะนอกจากจะมีการช่วยระบบในการที่ว่า นะดูแลนะคะทำความสะอาดอะไรร่างกายดีท็อกร่างกายแล้วเนี่ยมันก็จะมีสารอาหารอะไรที่ช่วยบำรุงด้วยนะคะโดยเฉพาะเนี่ยตรงนี้มี high วิตามินซีมากเลยนะวิตามินซีแล้วก็มี rosehip นะคะ rosehip ที่ทำอะไร rosehip oil rosehip rosehip เนี่ยก็คือช่วยอะไรคะช่วยลดไขมันนะแล้วก็เผาผลาญนะคะเผาผลาญแล้วก็ rosehip ในตัวนี่จะดูแลข้อต่อต่างๆด้วยนะคะสำหรับช่วยบำรุงข้อต่อนะตามข้อต่อข้อค่ะสำหรับตัวนี้นะคะสารสกัดนะที่มีนอกจากสารสกัดที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เยอะแยะแล้วนี่นะคะถามเลยนะว่าถ้าคุณจะทานตัวนี้นะคะแนะนำเลยก่อนที่จะลองทานไม่ว่าจะคุณจะทานอะไรที่เป็นอาหารเสริมนะคะทั่วไปหรือแม้ว่าคุณจะไม่อยากจะทานอาหารเสริมอะไรล่ะอย่างน้อยนะคะสักเดือนละครั้งนะสักเดือนละครั้งหรือแบบว่าแล้วแต่คอร์สนะคะ1กล่องเนี่ยคอร์สนึงมันจะประมาณใช้1อาทิตย์นะคะคุณก็เหมือนกับว่าคุณได้ปรับร่างกายคุณนะคะปรับร่างกายคุณเอาสิ่งที่มันเป็นของเสียนะคะของเสียมาจากไหนของเสียในร่างกายก็อย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เราทานเข้าไปไม่ว่าจะเป็นยาที่เราทานเข้าไปนะคะเป็นสารตกค้างสารจากทุกอย่างนี่แหละนะมันเข้าไปปุ๊บมันเข้าไปสะสมในร่างกายเรานะคะนานๆทีเราก็ดูแลตัวเองมันก็เหมือนบ้านเราเนาะถ้าเราถึงเวลาเราก็ต้องมีการทำความสะอาดนะคะตัว Metox ตัวนี้จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะถ้าการทานนะคะการทานก็คือจะทานกับผสมกับน้ำก็ได้นะข้างมาเป็นยังไงคะในกล่องนะในกล่องมี7ซองก็คือคอร์สหนึ่งก็คือ1อาทิตย์นะคะก็จะมีซองที่เป็นซองแพ็คคู่นะ ทำไมต้องเป็นซองแพ็คคู่แต่จริงๆก็คือ1 session 1อันก็คือทานซองคู่อย่างนี้นะคะวิธีทานนะคะวิธีทานก็ง่ายๆเลยนะคะทานกับน้ำผลไม้หรือทานกับนมก็ได้นะคะถ้าเกิดอยากจะทานกับนมเนาะแต่ ถ้ารสชาตินะคะรสชาติอย่างที่บอกนะทานได้ทุกวัยเลยเพราะอะไรเพราะว่า ทานง่ายนะรสชาติเหมือนน้ำผลไม้แบบผสมธัญพืชอะไรเงี้ยนะตัวนี้นะก็ไม่ยากนะก็เอามาวิธีทานก็ทานครั้งละ1ครั้งนะ เวลาทานต่อครั้งก็คือสองคู่อย่างนี้เลยนะคะก็อย่างที่บอกก็คือกล่องหนึ่งมี7ซองคู่อย่างนี้นะก็คือ1 session ก็ประมาณ1อาทิตย์เนาะก็คือถ้าคุณทานก็คือทานติดต่อกันทุกวันนะคะถ้าทานเพื่อแบบว่าดีท็อกธรรมดาดีท็อกแบบว่าเราต้องการที่จะบำรุงดูแลสุขภาพก็ให้ทานก่อนนอนนะคะให้ทานก่อนนอนนะคะจะดีมากเพราะตอนเช้าก็ตื่นมาก็โอเคเลยเพราะแบบทานมาเนี่ยวันนี้นะคะได้วันที่3ที่3รู้สึกร่างกายเบาสบายมากอะไรก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะแล้วก็หรือว่าถ้าใครที่อยากจะ diet จะทำตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องการแบบ ลดน้ำหนักอะไรด้วยก็ให้ทานตัวนี้หรืออะไรก่อนอาหารมื้อหนักเนาะก็ได้นะคะถ้าไม่ทานตอนกลางคืนนะวิธีทานก็ง่ายๆค่ะนี่มันผสมกับน้ำเนาะนะคะเวลาเราผสมน้ำนะเราอย่า เขาเรียกอะไรเราอย่าผสมนานเนาะเพราะว่าไฟเบอร์ตัวนี้มันจะมีนะคะคือเราผสมก็คนประมาณสัก 3-4 ทีนะให้พอละลายแล้วก็รีบดื่มเลยนะคะดื่มทันทีนะคะอย่าปล่อยไว้นะคะเพราะว่าไฟเบอร์ในตัวนี้ก็จะขยายเนาะแล้วมันจะทานแบบแล้วมันก็ให้ไฟเบอร์ตัวนี้ไปขยายให้ลำไส้เราดีกว่านะคะจะได้ไปทำงานนะคะไปขจัดของเสียโอเคค่ะวิธีทานก็เทลงไปเลยมันจะเป็นอย่างนี้นะ เห็นป่ะ นะคะของตัวแบบมันก็เอาใส่ shake ก็ได้นะคะถ้าใครไม่มี shake ก็ใส่นะใส่กระปุกธรรมดาค่ะใส่แก้วธรรมดาเนาะก็ shake อย่างนี้ค่ะถ้าใครมีมันก็ง่ายหน่อยใส่ขวดน้ำก็ shake ไปเลยก็ได้นะคะไม่ต้อง shake นานนะแค่นี้พอนะพอให้มันละลายนะคะแล้วก็ดื่มเลย เวลาดื่มมันก็อาจจะคล้ายๆแบบว่าเรากิน ธัญพืชนะผสมแบบ เหมือนแบบว่าผลไม้อ่ะรสชาติอย่างนั้นเลยค่ะ ตอนแรกๆถ้าคุณดื่มอาจจะแบบว่ารู้สึกแปลกๆนิดนึงเพราะว่ามันจะเหมือนกับว่ามีกากใยอาหารเนาะแต่ก็คิดว่าเหมือนกับคุณดื่มสมูทตี้นะอย่างนั้นเลยนะ อร่อยอ่ะ นี่ค่ะ1ซอง Metox ทานง่ายดื่มง่ายนะ และดูแลได้จริงนะคะเชื่อเลยว่าเห็นผลแน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะ คุณสิตาบอกว่าแนะนำเลยนะว่าคอร์สหนึ่งถ้ากิน3เดือนนะ แบบ full course จริงๆเนี่ยดีท็อกทั้งตัวเลย ดีท็อกได้หมดนะคุณจะเห็นได้เลยว่าสุขภาพผิวคุณจะดีขึ้นระบบขับถ่ายคุณจะดีขึ้นระบบภายในคุณก็จะดีขึ้นนะคะลองดูค่ะอย่างที่บอกนะคะถ้ารีวิวตรงนี้อยากดูอะไรที่มันเยอะกว่านี้รีวิวที่มัน หลายๆคนก็ดูได้ค่ะนะคะมีรีวิว Metox อยู่แล้วนะคะใน YouTube ใน Google นะคะลองหาดูค่ะนะคะสนใจติดต่อเข้ามาจ้า Metox นะจ๊ะรับรองค่ะคุณเท่านั้นนะคะที่จะดูแลตัวคุณอย่างที่บอกค่ะ คนที่กินถึงจะรู้นะคะไม่ลองไม่รู้นะคะแต่อย่างที่บอกค่ะสินค้านี้ดีแน่ๆค่ะ ขอบคุณมากจ้า